ไก่ระเบิด
มาค่ะพี่น้องแซ่บนำกัน
นะครับ
บ่ได้กินโดนแล้วเด้นี่เมนูนี่ คือที่ว่ามื้อได้สิเฮ็ดเนาะสิเฮ็ด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไปสุขูสุคนค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับหนูเล็กคนบ้านนาอีกแล้วนะคะพ้อกันยามมื้อแลงคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้แต่งอยากแต่งกินกินแลงอีกคือเก่าจ้ะ มื้อนี้ได้เมนูมานำเสนอก็คือซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้องเมอันนานี่เนาะค่ะนาฝนก็สิมีหน่อไม้สิหลายแน่เนาะค่ะก็บ่ทันได้เฮ็ดกินจักเทื่ออันนี้หน่อไม้หน่อไม้สังไผ่ค่ะ อันหน่อแรกของปีนะคะบ่ทันได้กินนะคะมื้อนี้ก็เลยได้โอกาสดีพ่อใหญ่สมว่าอยากกินซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยไปไปซับมาค่ะ ไปหามาหามาเองเลยค่ะพี่น้อง ก็เลยจะมาเฮ็ดซุปเพิ่นกินในมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะคะ เพราะว่าเครื่องเฮาก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ามีการเฮ็ดจังใดนะคะสิแซ่บสิบ่แซ่บปานใดกะ มาติดตามมาเบิ่งมาซอย เอากำลังใจซอยเชฟในการเฮ็ดกินแลงในมื้อนี้นะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูเล็กคนบ้านนานำละกันนะคะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ อันนี้ เป็นหน่อไม้ค่ะต้มไปแล้วค่ะต้มใส่น้ำยะนางไว้แล้วเนาะค่ะ มันบ่ทันเย็นค่ะพี่น้องก็เลยบ่ทันได้ซุปทิมมาจากข้าวค่ะพี่น้องจังสิคอยสิอัน จะคอยสิซุปอันนี้เพิ่นเชฟปรุงไว้แล้วค่ะเชฟหัวยิ่งย้องปรุงไว้จักหน่อยแล้วใส่ปลาแดกค่ะ เพิ่มความนัวไปแล้วนะคะ นี่อายังห่อนๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวมันสิบ่เข้าเครื่องเพิ่นว่าค่ะ ขั้นเท่าอันปรุงโหลดนะคะ เดี๋ยวรอมันเย็นแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิมาอัน ซุปซุปพี่น้องเบิ่งค่ะ อันนี้ก็พริกค่ะ พริกผงขัวมังหันนี่แหละ สดสดร้อนๆเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ใหม่ๆเลยค่ะ โอ้ย อันนี้เป็นข้าวคั่วค่ะพี่น้องข้าวคั่วกับคั่วว่างหันละย่านบ่แซ่บบ่คักนะคะ พี่น้องคั่วไหมเลยค่ะ อันนี้เป็นงาค่ะ งาตำไปแล้วสิเอาอยู่ในนี้เลยล่ะค่ะ พี่น้องบัดนี้ก็มาเบิ่งผักค่ะ นี่ค่ะผักเขาเตรียมไว้ค่ะ อันนี้หอมบัวค่ะ พี่น้องหอมสดค่ะ อันนี้เป็น ใบหอมปีค่ะ พี่น้องบ้านหนูเล็กเอิ้นหอมปีเนาะ อันนี้ก็ใบขิงค่ะ ขั้นนั้นนี่จะให้ดีกว่านี้ก็ผักแพรวด้วยค่ะ ผู้ใดมักผักแพรวก็ใส่ผักแพรวผู้ใดมักขิงก็ใส่ขิงค่ะ หรือใส่น้ำกันก็ได้ค่ะ แต่ว่า อันอยู่นี่หาได้แต่ขิงค่ะบ่มีผักแพรวค่ะ ก็เลยใส่แต่นี่เนาะค่ะ ใส่แต่ใบขิงอย่างเดียวจ้าเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนะคะเดี๋ยวหนูเล็กสิเป็นคนลงมือเองค่ะมื้อนี้พี่น้องเชฟยิงกันค่ะขี้ข้านแล้วว่าซั่น โซฝีมือแน่ว่าซั่นจักสิแซ่บบ่แซ่บก็มาซอยกับให้เป็นกำลังใจให้หนูเล็กนะ แสดงฝีมือเองค่ะมื้อนี้พี่น้องกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กินคือเก่าค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่อยากนะคะ อันดับแรกค่ะนี่ค่ะพี่น้อง หน่อไม้หน่อไม้ต้มใส่ยะนาง ลงไป
ก็หอม
อันอิหยังก่อนละ ง่าอยู่ในนี่ก็เอาเบิดเลยค่ะ อยู่ในโคกนี่ละ ทุบเบิดบ่เฮือคนเท่าไหร่อยู่เด้อล่ะ แบ่งไว้จักหน่อยเนาะ นี่ ใส่โคกหนวดค่ะพี่น้อง ปรุงคือกันกับอัน เฮ็ดป่นเฮ็ดตำบักหุ่งเฮาธรรมดานี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาก็ใส่ผักข้าวคั่วอัน บักพริกเนาะค่ะบักพริกผงขึ้นแล้ว เฮ็ดอยู่บ่ปุ้ง ปุ้งว่าฮือเดี๋ยวปุ้งกินเม็ดลายอันนี้ก็ตำใหม่ค่ะพี่น้องว่างหันนี่ล่ะ
บ่
เอาพอซะก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันสิโพดโพบักโม่บักแตงนะจ๊ะ
คือรถใช้ยังไง
เบ้ย <laughs> เนี่ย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  ใส่เพิ่นอยู่แล้วล่ะ โอ้เดี๋ยวใส่ที่หลังดีกว่า
เงา
นี่ค่ะพี่น้องผงนัวค่ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย พอซะก่อน เดี๋ยวจังโจ้ไหมนี่ น้ำปลาเดียน้ำปลาดีน้ำตาปลา จุดจุดจุดใส่จักหน่อยซะก่อนค่ะ ตอนเธอใส่เกลือไปแล้วบ่บ่ได้ใส่บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังอ่ะ
ซ้ำรถ นี่หมักเงา
นี่เดี๋ยวบอกน้ำ
ใช่เลย
คนซะก่อนอันดับแรกสีแซ่บหรือสีหยังน้อน้อบัดนี้น้อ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  ตำค่ะพี่น้องให้มันเข้ากันค่ะ ควันก็ยังขึ้นอันดับอันดับอยู่ มา นี่ค่ะพี่น้องผักข้าวเตรียมไว้แล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยอันนี้ขิงค่ะ อันนี้เป็น เอียงก็ละหอมเปรย์นะแม่ อันนี้ก็หัวผักบัวค่ะหอมหอมสดเนาะ เสียอย่างหนึ่งบ่มีอัน หอมแดงเนาะ ผักแพรวไผมีก็ใส่ด้วยค่ะนี่ใส่เบิดเลย เพิ่มความส้ม ด้วย บักนาว บักนาวก็สดๆนี่แหละค่ะพี่น้อง จักสีแซ่บบ่แซ่บเด้อบัดนี้เด้อเสียบเด้อ ไปบอกหนิงกันเด้อ เมนูอีสานพื้นบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ผักต้มนี่บ่ปุ้ง สามกีบพอกันเนาะ อืม กินบักนาว เข้ากันขนาดเลย อืม เอ มึงในปรุงมันต้องแซ่บขึ้นยังในปรุง อืม มาแม่ต่อมาซิมแม่ฉันว่ามันบ่เผ็ดแน่ๆเลย
ยิ้ม เจ้าซิมแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาซ่อมก่อนค่ะพี่น้อง
ไม่ควรน้ำน้ำลืมดิ่ง
อ๋อ ดาน โอ้ยนี่ ชิมก่อนค่ะพี่น้อง อืม ยังอ่อนอยู่บ่สุยางเนาะ เพิ่มอีกก่อนค่ะพี่น้อง <laughs> บ่แดกขวดค่ะพี่น้อง โอ้ของแถมเขาอยู่ใส่ปะ
เออ
มักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลายเนาะ พี่น้องจ๋า ยังเหลืออันหนึ่งข้าวคั่วว่าท่านได้ใส่ โอ้ เอ้ย สีสัน บ่ได้เฮ็ดเผ็ดเด้ อย่างนี้ปรุงกินบ่ได้อย่างนี้ปรุงหาย
ใส่อีกติล่ะ
เอาอีบ่ปรุง
ใส่โลด
ฉันอยากมันเผ็ดเว้ย ผู้กินเผ็ดก็มีผู้บ่กินเผ็ดก็มีเนาะ
ยายายาเตือน
ฮะ
เสียบไปดิเสียบท้องเด้
น่ะ มันถือกันกับหน่อไม้
อืม ครับ
มักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อค่ะพี่น้องมักอันบ่เผ็ดก็อย่าใส่หลาย บ่แม่นหยังดอกบ่อยากใส่หลายมันก็สิแสบท้องคือว่านั่นล่ะ ฉันอยากได้บักนาวได้เย็นฉันสิใส่บักนาวอีกอยู่เย็น
เอาอีกสักครึ่งหนึ่ง
กินอันเนี้ย ใส่ข้าวคั่วลงไปกินบักนาวทั้งเสียเบิดเลย
อ๋อ
บ่นะ ใส่เบิดหน่วย แซ่บบานนี่พอแล้วบ่ซิมแล้วนะจ๊ะพาพี่น้องมาเบิ่งในโป้งเนี่ยในโคกนี่โอ้ยเป็นตาแซ่บคือหยังนี่เด้ ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บซุปหน่อไม้ค่ะหน่อไม้ก็สดๆจากกออยู่เฮือนนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้หากินไกลดอกค่ะ เมนูวันนี้ลงทุนกี่บาท
สิบบาท
สิบบาทนั่นคืออีหยัง
ซื้อผัก
<laughs> เพราะว่าผักอยู่บ้านเฮาอันมันปลูกยากเนาะค่ะพี่น้องเฮาบ่ได้อัน ปลูกมันปลูกแล้วมันก็บ่ขึ้นนะพี่น้องก็เลยได้ซื้อกินคือเก่า น้ำปลาปลาแดกอันของมวลหมู่นี้ก็มีอยู่ในครัวเรือนอยู่แล้วนะจ๊ะวันนี้ลงทุนสิบบาทนะจ๊ะไปกันเลยจ้าแซ่บๆน้ำกัน ไปค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะมามากินน้ำกัน เอามาเบิดโขกของคนได้ อย่าบ่อิ่มเนาะ แสบท้องมาแสบท้องก็จะกระไล่กระไล่อยู่เด้อบัดนี้เด้อ ว้าว ลงมือเองกูได้
เออ
ฮะ
มือกะ
แสบเถอะเด้
เอาคนดีกว่าเอาเหนียวขึ้นให้เออ
มาแล้ว
อืมแสบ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 
สุดยอดประกาศกันอยู่แล้ว
ใส่ถ้วยนี่แล้วเนาะหรือสิใส่อันนี้อยู่บ่วะใส่จานก็ได้ไป
ไก่ระเบิด
อืม มาค่ะพี่น้องแสบน้ำกัน
ครับ
บ่ได้กินโดนแล้วเด้นี่แม่นโน่นี่ คือที่ว่ามื้อได้สิเฮ็ดนอสิเฮ็ดนอ
ลุกขึ้นบ่สิสบายนอนซับเขา
แซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้องพี่อันกับแก้ม กับแก้มการทอดไข่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ดี
อ้าวกินแบบประหยัดมื้อนี้ ลงทุนกี่บาทสิบบาทอันนี้สิบบาทว่าซั่นค่ะ อันไข่จังบาท
เก้าบาท
ไข่ไข่เศร้าบาทค่ะพี่น้อง
อยู่ได้
มาค่ะมาแซ่บน้ำกันจ้ะ สิมาสัมผัสพระเยซูเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ สดไปแล้วคำหนึ่งเป็นจังไหน
เสียบอยู่
เอิ้นพี่น้องมากินน้ำในติดหลักคำแสบ
ไปเก็บ
บอกไปเดี๋ยววะ
เก็บบักเขือมาอยู่สวนสวนอยู่ไกลก็ไปเก็บมาแน่บักเขือ
ไป
เกลือยังเดียว
ไปแม่สัว
อืมบักเขือบัก
ผู้มีกล่องอะตัว
ไปเก็บบักเขือ
เขือ
ไป
เกลือเกลือยัง
ตายแล้ว
นี่ด้วย
ใส่ลูกน้องไปเก็บ
ด้วยนึง
บักเขือพี่น้องเอ้ยมีสวนสวนยอมอยู่ใกล้ก็ไปเก็บ
อยากอึ้งหักลูกน้อง
เออลูกสาวไปปลูกลูกหลานมาแซวกินก็ใส่เขา
ไผล่ะสิไป
เอ๊ะอยากกูเกลือ
อืม ไปหาหน่อไม้มาให้เขาทุบทุกกินอยาก
อันนี้ฮาดด้วยโคโลอยู่นั่นอยู่แคมป์ตรง
กินซุปหน่อไม้กับ
<laughs>
กับข้าวกับข้าวเหนียวบ่ได้หนึ่งค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ได้อุ่นจ้ะ เอาซดเบิ่งกันดู ซดให้มันสมอยากเบิ่งกันดูซุพี่น้องเบิ่งกันดูข้ามบักใหญ่น่ะนะ
ยื้อเอาไว้ตัว
นี่
อันเดียวอยู่หัวเข้าน่ะ
ให้มันสมอยากว่าซั่นเพิ่นอยากค่ะ
เออ
พ่อใหญ่สมอยากก็เลยสมอยากค่ะพี่น้องเอ๋ยจักสิว่าจังใดนะจ๊ะ มาแซ่บน้ำพ่อใหญ่สมเด้อจ้า เก็บมาเถินมะเขือก็ได้พุ่นค่ะพี่น้อง ไปเล่มอยู่พุ่นค่ะ <laughs> ต้นมะเขือนะจ๊ะ บ่แม่นแก่บ่ละบุ
เน่า
<laughs> นี่ค่ะซุปหน่อไม้อันนี้กับแกมค่ะย่านห่อนทองทอดไข่ไข่เจียวบานห่าวจ้ะอันนี้ก็ซุปหน่อไม้ค่ะ สิบ่ถึงกันเนาะ
สดเอาบ่
นี่ สดแม่ปรุงสดอ่ะ เอาอยู่บ่ถ้วยห้อง
บ่
หลังข้างหลังไงมันบอกแน่เสียมันป่วย
เสพป่วยเสพคัดมื้อนี้ <laughs> เบิดทาน
เบิดทาน
นี่ค่ะพี่น้อง มีอันนี้ไว้อีกนะคะ ของหวานค่ะพี่น้อง แก่แสบท้องนะจ๊ะ แสบๆมาค่ะพี่น้อง คำบักใหญ่ๆโดนห่อ ไผบ่กินกระซางนะคะเหมือนนี้นะคะอยู่แค่หน่อยคือเก่าค่ะพี่น้องเอ้ย
เห็นหน่วยเดียว
เห็นหน่วยเดียวกับมันหน่วยเดียว หอมขิงเพิ่นว่ายุบเอาด้วยค่ะพี่น้องยังแสบ ขิงกับบังนาว
ยุบไปได้ที่มันมือสั่น
สั่นอยู่สั่นพี่น้อง
เลย เลย
บักแกงเบิดแล้วบ่บักแกงกระสอบ
สด สดสดเอา
พอจะสมสันยามใดอันปุ่งกะสิลงยามนั่นค่ะพี่น้องเอ้ย
ติงต่ำ
เต็งตำโหลดว่าสัน
<laughs>
บักแกงกระสอบเบิดแล้วบ่
บ่หยอกกันเด้อเออบักแตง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 
แกงอยู่ตาย
บักแตงนี่ตัวใหญ่ไหม
เอามากลับก็ดีอยู่
เอามากลับ
เบิดแล้วเพิ่นว่าเหลือแต่กฐิน
ไผบ่า
เออ
เว้าไปอยู่สองพักแหม
โอ้โอ้ข่อยเก็บไปไว้อยู่
อยู่สองพักแม่มาแม่มา แสบๆน้ำกันจ้ะพี่น้อง ข้าวแรงข้าวแรง นี่ล่ะค่ะคิดหาหยังบ่ออกอะหาน้ำกอบมาไผ่น้ำแถวบ้านก็ได้กินค่ะพี่น้องมื้อก่อนก็เก็บเห็ดปวกก็ได้กินแกงเห็ดปวกค่ะ มื้อนี้ซุปหน่อไม้ค่ะกินหนอมันมื้อนี้
ไอ้สองหน่วย
อืมเอาให้พระ พระอยากก็ต้องเอาให้เพิ่นตัวเนาะเอากัดเข้าไปคำใหญ่ๆมาแซ่บกับหนูเล็กเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้หนูเล็กคนบ้านนาด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะในการทำคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะทุกการติดตามทั้งเก่าทั้งใหม่ที่เป็นเพื่อนกันนะจ๊ะที่เขามารับชมและให้กำลังใจกันนะคะ มื้อนี้ก็มาแซ่บๆกับหนูเล็กนะคะนี่นะคะ
เฮ็ดกินใหม่ๆแซ่บไหม ยำจังได้ว่าหน่อไม้
สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายค่ะพี่น้องขอตัวลาไปกินข้าวนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ
ผู้ใดยำหน่อไม้
สันละเนาะเคียนเนาะใหม่